ให้กูขึ้นดี
Drone has located a bomb.
ข้างบนใช่ไหม
มีคนเล่น Castle เยอะดีจังเลย
คิดไปเองหรือผมรู้สึกเกมมันลื่นขึ้นปะ
10 seconds to insertion.
มีคนโดนยิง
5 seconds.
มีคนยิงกันเองฮะ
ยิงกันเองได้แต่ไม่ใช่ฝั่ง
ใช่
You found a bomb.
นี้
Make your way to its location and defuse it.
มีคนยิงกันเอง
เหมือนมีลูกสองวะเสียงมัน
เออ
Gotcha.
ลูกซองแบบนี้น่าจะเป็นลูกซองชัก อันนี้ป่ะ ไอ้
มีสเปซ 15 แล้ว
เดี๋ยว ผมเป็นแบบ บ้ายิง ตายเองไม่ใช่เหรอ
OpFor last operator standing.
โอ้
Drop the defuser.
โอ้ย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
เสียงมันจะดีเลยนะ
มันไม่เข้าแล้วมัน เดียว
โอเค
มีลา how are you เรารู้จักกันมาก่อนเหรอ
The bomb.
เบล ดูเบลเอา
ก็เชียจะละ
Your drone has found a bomb.
ใช่บอกว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ยาไปฟอร์วอร์ดก็มา
โกวอก็มา
อาชุบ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 ยิงดิยิงดิ
เออมีลา
โอ้โห
ตายเรียบร้อยตายเรียบร้อย
<laughs> อา ชุบอาชุบ
Insertion in 10 seconds.
ชึบอะชึบอะเหือ
5 seconds before insertion.
โยมิลาวันโกเกน
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
โอ้ thank you
มีสปอนพิกหรือเปล่า
The defuser is no longer in your possession.
มีสปอนพิกหรือเปล่า
The defuser has been secured.
มีหรือเปล่าไม่รู้
มีหมอกูสงสัยไว้ก่อนเลย
เหมือนใครอยู่ข้างล่างปะโอ้ไม่มี
ไม่มีเพื่อนเรามันวิ่งไปเฉย
เหมือนใครออมปะ โอ้เจ็บไปเจ็บไป เอื้อ เรียบร้อย สายมีนั่นน่ะ
You have dropped the defuser. Friendly, last operator standing.
ไปแล้วบ๊ายบายโชคดีเจอกัน โดดตึกเล่นได้ไหมมา
แล้วแต่ละเจ้า ไม่รับประกันโดนยิงนะ <laughs> โดนทีมคิว สายเข้าวะ อีล่าเห็น
All friendlies have been eliminated.
เต็มหน้าเลย เต็มหน้าเลย
เต็ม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 
เต็มเต็มคำ
เต็มเต็มอิ่มอร่อย อร่อยอิ่มอร่อย
อิ่มอร่อย
อิ่มอร่อย เอาไบโนอีล่า
อีลาเป็นคนเผือกตอนไหนวะ
มันก็ไม่ดำนะผิวอีล่ามันก็ไม่คำนะ
เอาไปโน่แปลว่าเผือกใช่ไหม
อือฮึ เฮ้ย Starlink Battle for Atlas แจกฟรีบน Ubisoft เกมแจกฟรี Ubisoft มาแล้ว รู้สึกว่าโหลดเกมนั้นจะได้ชามในเกมนี้ด้วยมั้ง
Secure the bombs.
ออซัม
อยากกับ แมนซัม
แมนสัมอร่อย
It's fucking awesome เคยดู trailer ที่ฝรั่งมันทำไหมแมนซัม It's fucking awesome
หารู้ไหมมันคือเครื่องดื่มในบ้านกูเอง
ปกติ น้ำผลไม้เฮีย
<laughs> กินแล้วได้เลยวะ
กินแล้วมีพลังว่าอีอีหอยลุงลัง
10 seconds.
อีเห็ดแช่เย็น อีมาอีกว่า
ใช่
5 seconds.
ฝั่งกู
แต่มันเข้าชั้นหนึ่ง เฮ้ยโล่อะ มอนตี้มอนตี้
เกือบหัวกูแล้วอี มึงเกือบล่อหัวกูแล้ว
One op 4 remaining.
เอาเหลือเจ้าเดียวเหลือเจ้าเดียว เฮียเดี๋ยวพ่อพี่พ่อเขียวหน้าวันนี้นึง
ที่จบไปทั้งทีมแล้ว
โอ้
อ้าว
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
รอมานาน เราเฝ้าคอยมานาน สตูปิด จะว่ามันก็ไม่ได้นะ
มีอะไร
จะว่ามันก็ไม่ได้แต่เราแต่เพื่อนเราแม่งทุกคนแม่งด่ามัน
เหี้ยกวางเหลียวหลัง
กวางเหลียวหลังโอ้โห อี ไอ้ตะกี้เนี่ยที่มึงยิงอ่ะนี่เป็นหนึ่งก็โดนหัวกูแล้ว เสียวละ
สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะออริคือตัวหลักของ Defender ผม
เป็นลำแมน
Open Concept
โอเพ่นคอนเซ็ปต์ สักพักหนึ่งมันตี้ว่าวิ่งเข้ามาง่ายเลยบีดแม่งวิ่งไต่มาทันเวกลับมันไทยมันลองบีดเป็นคนเยอรมันหรือมันฝรั่งหรือว่าญี่ปุ่นวะ
ทำไมอ่ะ
ฮะบันไซ
สนใจ
จริงๆก็เป็นได้ทั้งสองอย่างเดสคริกหรือไม่ก็บันไซ
Has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
อ้าวเฮีย
เฮ้ยอย่า
อย่ายิงหัวกู
วางไม่พอ
นะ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 ไม่มีหมอฮิวด้วยนะอี ไม่มีหมอ
อยู่ข้างบนหมดเลย มันขึ้นไปหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
One friendly operator remaining.
ลิสนับลิส
เป็นบนเหรอ
Mission critical. Bomb defuser activated.
อือฮึข้างบนเพื่อน ข้างบนไซส์ โอ้
All friendlies were eliminated. Mission failure.
จีออลิกเลสเปก โอ้ยเกือบยิงกันเอง อะไรวะ เลสเปกเฉยเลยอีได้รับเลสเปกหนึ่ง EA
เอาดีกว่า
หญิง ทั้งหญิงทั้งชายในร่างเดียวกัน เพราะกูคือไซบอร์กไซบอร์กไซบอร์กวาง
Need to use your drone to locate a bomb.
โอ้ย
Drone has located a bomb.
โอ้เฉียสปาวพีคสปาวพีคสปาวพีคนั่นนอนนั่นนอนนั่นนอน
มีเหรอ
มีหมอน่าจะมีแหละ งั้นน่าจะกล้าเคาะสักหน้าต่างนึงอะ
10 seconds.
เบนดิตมีแล้ว
Insertion in 5 seconds.
เดี๋ยวสมอง สมอง
Proceed to bomb's location and defuse it.
ตรงนี้ไม่น่าจะปลอดภัย
พักซีโฟแม่งลอยตามออกมา
Located a bomb.
ตรงนี้เคลียร์เข้าได้บีเคลียร์บีเคลียร์ ไปละไปเลยไปเลย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
สวย
โอ้โห
เอา
Four last operator standing.
ทำไมทำแบบนั้นล่ะ
Mission success.
เรื่องมันเป็นอะไรวะ
ทำไมเพื่อนทำแบบนั้นแล้วทำไมผมกูเป็นแบบนั้น
เดี๋ยวนะ
เชี่ย
ทำไมหัวมันสีอย่างนี้วะ
หัวเราะโหด อ่ะหัวมันเยอะไง อีเอาจับบัตเตอร์ออกมาจากหัวมึง